มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพตำรวจสายตรวจขับรถจักรยานยนต์จอดติดไฟแดงบนทางม้าลาย โดยระบุข้อความว่าที่นี่ขอนแก่น ไฟแดง100วิ ไฟเขียว10วิ โดยโพสต์ผ่านกลุ่ม Facebook ชื่อขอนแก่นมีด่านมีงาน มีข่าวสารบอกด้วย หลังจากโพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็โฟกัสไปที่การจอดรถจักรยานยนต์ของสายตรวจที่จอดอยู่บนทางม้าลาย ล่าสุดเพจ Facebook ของสภ.เมืองขอนแก่นได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนี้ว่าทางพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นได้สั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงภาพดังกล่าวพร้อมดำเนินการจับกุมสายตรวจที่ขับขี่รถจักรยานยนต์และจอดบนทางม้าลายพร้อมระบุข้อความว่าด้วยวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาเจ้าหน้าที่สายตรวจจำนวน 2 นายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกตรวจปฏิบัติหน้าที่ขณะนั้นได้รับสัญญาณไฟแดงจึงหยุดรถทันทีปรากฏว่าผู้ขับขี่ได้จอดรถในทางข้ามหรือทางม้าลายระหว่างรอสัญญาณไฟเขียวอันเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 มาตรา 57 ในข้อหาจอดรถในทางข้ามหรือระยะ 3 เมตรจากทางข้ามเจ้าหน้าที่สายตรวจจึงได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและดำเนินการเปรียบเทียบปรับเป็นเงินจำนวน 500 บาทตามคดีเปรียบเทียบปรับที่ 67/65 ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ต่อมาก็ยังได้มีการเรียกมากล่าวตักเตือนและห้ามมิให้กระทำผิดกฎจราจรเช่นนี้อีกโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายจะต้องประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต่อไป